พี่พูดไปเรื่อย
โหล test 1 2 3 4โอเค
ๆเนี่ยมาแล้ว ได้ยินเพลง
test test ได้ยินไหมคะ มาแล้วนะคะ
ค่ะมาแล้วค่ะ
อืม
ได้ยินเนาะทดสอบทดสอบถ้าได้ยินแล้วช่วยแจ้งหญิงนิดนึงนะคะว่าได้ยินเสียงแล้วนะ ท่านลูกค้า สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงแล้วสวัสดีพี่ตุ๊กตาพี่กล้วย
ปิดเสียง
โอเคสวัสดีพี่กล้วยนะคะพี่ตุ๊กตาพี่พี่ นี่เห็นอะไรแค่ปิดเสียง เสียงเข้าอ่ะ หน้าเลยพี่นะคะตอนนี้โรงงานคึกคักมากลูกค้าสั่งผลิตไม่ว่าจะลูกค้าคนไทยลูกค้าต่างประเทศนะคะเหมือนเศรษฐกิจเหมือนมันจะดีขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมทุกคน
อีหลี
โอเคไหมคะ
เสียงมันกล้อง
ได้ไหมเสียงกล้องไหมคะ
มันก็
ไม่มีเสียง ยังไงดี ในชีวิตล่ะ ฮัลโหล test test
ไปเรื่อย
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ คุยกันนอกจากวันครับต้องกลางวันไป เอาต้องเอาไม้เล็กมาลองดูไม้เล็กกันนะ วันก่อนไม้เล็กมีปัญหานะคะเปลี่ยนมาใช้ไม้ใหญ่แต่พอเรามาใช้ไม้ใหญ่ก็ ไม้เล็กมีปัญหานะคะแป๊บนึงนะลูกค้า
ๆลองทุกไม้เลย
ลองดูลองเปลี่ยนไม้ดู สักครู่นะคะ
ลอง
ฮัลโหล test เดี๋ยว test มาเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนมาใช้ไมค์เล็กแล้วนะคะโอเคไหม โหล test โหล test ได้ไหมคะเนาะ นะคะก็ลูกค้าช่วยพิมพ์มาให้อีกนิดนึงว่าถ้าไมค์โอเคแล้ว
พยายามก็
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอาไงดีเอาไงดี จังได้ดีเนาะ ได้ไหม น้องเสียงได้ไหม เสียงได้ไหมคะ
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
นะ เงียบเลย ปิดไหมแล้วก็ไลฟ์ใหม่ ตอนนี้เสียงโอเคหรือยังคะลูกค้าคะ เห็นเขาบอกว่าเสียงได้แล้วนะ เขาบอกว่าเสียงได้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงได้หรือยังนะคะ โอเค มาลูกค้า โอเคลูกค้าเสียงโอเคแล้วเนาะใช่ไหมเนาะ เสียงโอเคแล้วใช่ไหมคะ มานะคะกล้องหน้ากัน กราบสวัสดีลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เสียงโอเคแล้วใช่ไหมลูกค้าคะ เห็นน้องๆเขาบอกว่าเสียงโอเคแล้วนะคะขออภัยด้วยนะคะลูกค้าค่ะเนาะมันก็เป็นผิดพลาดทางเทคนิค งั้นก็จบไลฟ์ก่อนเนาะงั้นขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะจบไลฟ์ก่อนนะคะปิดเลยค่ะ
ไม่มันช็อต
จบไลฟ์ก่อนไหม
ปิดแล้วไม่ปิดแล้ว
แล้วพี่กิ่งไปไหนละ
แท็กอยู่ตั้งไงอยู่ดีๆก็ช็อตเฉยเลยไหม มันไม่มีอัปเดตนะ iOS นี่ แต่มันก็ช็อตเฉยอะ
เดี๋ยวเป็นไมค์ไหมน้องน้องเป็นที่ Wi-Fi ไหมใครใช้ Wi-Fi อยู่ปิดให้หมดเลย
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตัวไม่อ่ะ
ตัวไมค์มันก็หน่วงนะ คุณภาพเสียงอ่ะบางทีมันก็เกี่ยวกับ Wi-Fi เหมือนกันนะคุณภาพเสียงของ OBS น่ะ
ปิดแล้วอ่ะ เจ๊บอกให้ปิดไปก่อน
ได้ยัง ไปไลฟ์ที่เพจนะ ลองไปไลฟ์ที่เพจทดสอบนะเพจทดลอง
ไปน้องมุก นี่มันเป็นอะไร มันจะหลอกอะไร หนูอยู่หน้าน้องมุกอ่ะพี่ หนูลองไลฟ์ในน้องมุกก่อน ทดสอบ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  ทดสอบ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 สวัสดีค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สวัสดีค่ะโล test โล test น้องลองไปฟังดูซิเสียงที่โน่นน่ะ เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
เขตไหนนะมิ
น้องน้องไล
น้อง
น้องไลพือ น้องไล เนี่ยหนูได้ยินเสียงปกตินะเว้ย สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับทดสอบนะคะอยู่กับ PAKASIA ค่ะ น้องไลมุกเฟิร์เสียงไป สวัสดีค่ะ
โอเคเสียงดีดีใช่ไหม อะไรยังไง
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับทดสอบนะคะอยู่กับปากกาเซีย
แล้วมันออกไหม
อืม
เนี่ยหนูพูดอยู่เว้ยหนูพูดอยู่หนูทดสอบอยู่กับเพจสำรองเว้ย
โอเคน้องไม่น้องอะไรเนาะ
เสียงหนูฟังปกตินะพี่ทำไมมันพอไลฟ์จริงมันเป็นอย่างงี้วะพี่ สวัสดีค่ะอยู่ในการทดสอบนะคะ
ให้ออกมาเลยเอาเลยไป
หรือว่า
ปกติ
ขึ้นเลย
เอาพี่หนูจบอันนี้กัน
เออ
จริงๆสวยมากแต่อะไรก็ไม่สวย
นี่เราก็มีสินค้าใหม่มาแล้วอยู่นี้จะไม่เอามา
มีแค่นี้สามชิ้น
สินค้าใหม่นะ
สินค้าใหม่ก็เนี่ยนี่ที่คนเนี่ย อันนี้
เยอะนะ
เนี่ย
แล้วไอ้นั่นเอาไปติดก่อนไหมของพาราไดซ์อะไรที่เธอติดต้องสีขาว เอาไปติดก่อนไหม
สินค้าใหม่ สินค้าใหม่
เอาไปติดก่อนแม่พี่ทำ พี่รอแต่ใส่ราคาใส่ข้อมูลอะไรเสร็จหมดแล้ว หึ แล้วสีขาวอะ
อะไรอ่ะ
แล้วสีขาวที่เธอคัดมาแบบวันนี้พวกช้อนพวกสตัก20ทั่วเอาไปติดเลยไหม
ไม่ใช่นะของพาราไดซ์อันนั้นติด
เอาไปติดเลยใช่ไหม
เออแต่ว่าใช้น้ำของพาราไดซ์ เดี๋ยวไม่ต้องติดเลย น้องไรยัง
ยังไม่ยังไปยังไป
ยัง
ฮัลโหลนั่น งานที่ลงข้อมูลเสร็จแล้วเนาะ ไอ้นั่นเอาไปให้